วันนี้มีเมนูอะไรมานำเสนอคะ พาไปเลยค่ะ วันนี้เมนูอะไรครับ ข้าวต้มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไหนดูซิข้าวต้มมีอะไรบ้าง นั่งลงเลยครับ
ร้อนจัง แดดมันร้อนจังอะ
อะไรนะครับ
ร้อน
เป่าสิครับ นี่นะคะข้าวต้มนะคะของน้องอิคคิว อาหารมื้อเย็นนะคะ มีอะไรบ้าง มี หมู มีไข่นะคะ นี่นะคะ มีไข่นะคะ รสชาติเป็นไงครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ FC มาทานด้วยกันนะครับ
รสชาติเป็นไงครับ อร่อยมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่นะคะที่น้องอิคคิวทานนะคะ
พ่อปัน
มันร้อนใช่ไหม
มันลุ่นใส่ตรงนี้เลย
ร้อนอยู่
แต่ผมยังลุ่นใส่ตรงนี้ แต่ไหนก็ลุ่นใส่ทุกที ร้อน
โอเค อ่ะ คิวครับนั่งดีๆครับ คิวครับนั่งดีๆครับ อ่ะนั่งดีๆ คิวครับ สุดท้ายนี้ฝากอะไรให้แฟนคลับหน่อยครับ บอกแฟนคลับหน่อยครับ พูดดีๆครับ เอาดีๆ สุดท้ายนี้ฝากอะไรให้ FC หน่อยครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ผมเต้นนะครับ บ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังควันอยู่เดี๋ยวก็